สวัสดีครับ อยู่กับผมเรเซอร์เบนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru ในวันนี้ครับ วันนี้มาดูครับว่า เรเซอร์เบนจะคัดคู่ไหนมาให้และจะดีดนิ้วแล้วก็ Here we go ทีมไหนนะครับ วันนี้จะพาไปดูที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนั่นเองนะครับผมก็จะพาไปดูคู่ระหว่างนาโปลีทีมนี้ครับ เจอกับหมาป่า อาร์ เอส โรม่าครับลูเชียโน สปาเลติเจอกับโชเซ่มูรินโญ่มาดูนะครับว่าใครจะถูกเรเซอร์เบนดีดนิ้วแล้วก็ฟันเจิมกันไปนะครับทางด้านของนาโปลีทีมนี้นะครับก็ฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานดีครับอยู่ที่ สาม ของตารางการลัมเบียดแย่งแชมป์กับอินเตอร์มิลานของซิโมเน่อินซากิแล้วก็ทางด้านของเอซีมิลานของ อ่าเซโรปิโอลีอยู่ด้วยนะครับณตอนนี้ซึ่งทางด้านของนาโปลีอยู่ที่ สาม ของตารางนะครับแล้วก็ด้านของโรม่าอยู่ที่ ห้า ของตารางครับโรม่าเนี่ยเกมล่าสุดครับเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกครับสามารถเอาชนะโบโดกลิมไปได้ สี่ประตูต่อศูนย์มูรินโญ่ชนะโบโดกลิมได้สักทีนะฮะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของนาโปลีครับเกมล่าสุดในเกมลีกเนี่ยก็แพ้ต่อเฟี้ยวมา สามต่อสอง แบบสุดช็อกทีเดียวนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าในความที่ มีวิกเตอร์โอซิมเฮน อินซิเย่ ฟาเบนลุย คูริบารีอะไรพวกเนี้ยผมยังเชื่อเว้ยในนาโปลีทีมนี้ของสปาเรติแล้วก็เล่นที่สนามมาราโดน่าด้วยเปลี่ยนชื่อแล้วนะก็ผมเชื่อไว้ว่าเกมนี้นาโปลีชนะแน่นอนต่อให้มูรินโญ่จะมี แทมมี่อับราฮัมจะมี ฝ่าทางด้านของลุยปาติชิโอหรือซานิโอโรหรือยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อเว้ย เพราะฉะนั้นนาโปลีชนะแน่นอนเฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งเฟิร์ม here we go.
ครับสวัสดีชาว StepGuru ทุกคนด้วยนะครับโค้ชทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างบาร์เซโลนาไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดคัมป์นูต้อนรับการไปเยือนทีมอย่างกาดิสครับเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับสำหรับความน่าสนใจของคู่นี้นะครับทีมอย่างบาร์ซ่านะครับผลงานช่วงหลังในการเล่นเกมลีกพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วสิบห้านัดติดต่อกันนะครับเรียกได้ว่าดีมากๆเจ็ดเกมหลังสุดก็ชนะรวดมาด้วยนะครับผู้มาเยือนในวันนี้นะครับเป็นทีมอย่างกาดิสครับทีมในโซนท้ายตารางนะครับผลงานในการออกไปเยือนห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับตัวหลักๆของบาร์ซ่าในวันนี้นะครับก็จะขาดแค่เปดรีคนเดียวที่เหลือนี้สามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับเฟรานตอเรสพวกอุสมานเดมเบเล่นะครับโอบาเมยองก็จะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับดังนั้นเกมนี้ครับบาร์ซ่าก็เชื่อพวกเขาจะมุ่งมั่นเต็มที่นะครับเพื่อโอกาสในการคว้ารองแชมป์ให้ได้แล้วก็จะเป็นการชดเชยความรู้สึกแฟนๆนะครับหลังจากที่เพิ่งตกรอบมาในศึกยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับในการแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตดังนั้นเกมนี้จะเป็นเกมแก้มือของชาบี้และก็ลูกทีมเล่นในคัมป์นูเกมนี้สองประตูน่าจะยิงได้เป็นอย่างน้อยนะครับเชียร์บาร์เซโลนาไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม StepGuru ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ